หรรษาน้องสาวอุ้มลักขณาหลังจากที่ประกาศแยกทางพ่อของลูก นิวเคลียร์ เม้นทันที เป็นข่าวที่น่าเสียใจหลังจากที่นางร้ายตัวแม่อย่างอุ้มลักขณา นั้นก็ได้ประกาศเลิกฟ้าผ่าแยกทางพ่อของลูกบอลกฤษณะ หลังก่อนหน้านี้สามีได้ออกมายอมรับผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัว โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า อุ้มขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้พูดนะคะ ตอนนี้อุ้มกับพี่บอลเราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว และเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อแม่ของน้องดิสนีย์เพื่อทำหน้าที่แค่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุด เมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตัน มันไม่สามารถไปต่อกันได้อีก และคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ นี่คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราสองคนได้พูดคุยกันตกลงกันอย่างมีความคิดเห็นตรงกัน และคิดทบทวนกันอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ โดยทั้งหมดเราได้ยึดลูกทั้งสองคนเป็นหลัก สำคัญที่สุด อุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องราวภายในครอบครัว ที่สำคัญคนที่อุ้มต้องแคร์ความรู้สึกมากที่สุดคือลูก และต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆสื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ที่อุ้มไม่สะดวกรับสายหรือตอบอะไรใดๆในช่วงที่ผ่านมา อุ้มได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากครอบครัวคนรอบตัว เพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการ เพราะอุ้มไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของลูกทั้งสองคน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หม่าม้าอยากให้ลูกการ์ตูนและลูกดิสนีย์รู้ไว้ว่าไม่ว่าสถานะของหม่าม้ากับป๊าจะเปลี่ยนไปแล้ว นั้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลย นั่นคือความรักของแม่กับพ่อ มันจะคงอยู่ตลอดชีวิตของลูกม้า จะเลี้ยงดิสนีย์ให้ดีที่สุด ดูแลลูกให้ดีที่สุด ให้หนูมีความสุขที่สุดด้วยพลังทั้งหมดที่มี ดิสนีย์และการ์ตูนจะเติบโตมาด้วย โดยมีแม่กับพ่อดูแลเสมอนะคะลูก หม่าม้ารักดิสนีย์ที่สุดดวงใจของม้า รักเจเจการ์ตูนของดิสนีย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้อุ้มกับลูกนะคะ ขอบคุณครอบครัวป๊า ม้า นิว จูเนียร์ ที่เป็นพลังใจให้อุ้มเสมอมา รักมากๆค่ะ อีกทั้งงานนี้น้องสาวอย่างนิวเคลียร์หรรษาเคลื่อนไหวแล้ว หลังอุ้มลักขณา เปลี่ยนรอยสัก หลังประกาศแยกทางพ่อของลูก บอลกฤษณะ โดยเธอนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า รักเธอนะ ครอบครัวอยู่ตรงนี้เสมอ